รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเสด็จสู่สวรรค์ขวัญประเทศ เคยปกเกตประชาไทยให้สุขสี แสนสันโศก วิโยคล้นพ้นทวี ต่อแต่นี้ไม่มีแล้วพระแก้วใจ เจ็ดสิบปีทรงงานหนักประจักษ์จิต ไม่ห่วงองค์แม้น้อยนิด คิดแก้ไข เพียงราชพ้นความทุกข์ท้อพอพระทัย พระองค์จึงสถิตในใจนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
น้ำตาไทยไหลรินทุกถิ่นหล้า จอมราชาจอมใจไทยทั้งผอง หยาดเหงื่อพ่อก่อเกื้อทั่วขวานทอง แสงเรืองรองที่ส่องใจดับหายพลัน ขอร้อยใจร้อยรักภักดีพ่อ ร่วมส่งต่อเสด็จสู่สวงสวรรค์ ขอเป็นข้ารองบาททุกชาตินิรันดร์ สถิตมั่นบนฟากฟ้าสวรรคาลัย ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยค่ะในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้การขับเคลื่อนโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐเพื่อเรียกความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญซึ่งการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้เดินหน้าประมูลโครงการรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยเส้นทางเพิ่งประมูลไปล่าสุดก็คือสายสีส้มฝั่งตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สิบเจ็ด สถานี แบ่งเป็นสถานีใต้ดิน สิบ สถานี และสถานียกระดับ เจ็ด สถานี ได้เอกชนที่เสนอราคาต่ำสุดแล้วทั้ง หก สัญญา โดยกลุ่มกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที Joint Venture ซึ่งประกอบด้วยบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน บริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน คว้าไปทั้งหมด สาม สัญญา บริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน ได้ไป สอง สัญญา และบริษัทอิตาเลียนไทย เดเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชน ได้ไป หนึ่ง สัญญา หลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการต่อรองราคา คาดว่าการลงนามและเริ่มก่อสร้าง จะเริ่มต้นได้ประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะและอีกสองเส้นทางที่คัดเลือกเอกชนมารับสัมปทานก่อนหน้านี้ ก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี และรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง โดยจะเป็นระบบขนส่งมวลชนสายรองประเภทรถไฟฟ้ารางเดี่ยว ซึ่งทั้งสองเส้นทาง ผู้ที่ได้รับคัดเลือกผ่านการประเมินสูงสุด ก็คือกิจการร่วมค้า บี เอส อาร์ ซึ่งประกอบไปด้วย บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน บริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน และบริษัทผลิตโรงไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน เป็นผู้รับสัมปทานการลงทุนออกแบบและก่อสร้างงานโยธา การจัดหาระบบรถไฟฟ้า การให้บริการเดินรถไฟฟ้า และซ่อมบำรุงรักษาค่ะประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน นายธีรีกาญจนพาสน์ก็กล่าวว่า รถไฟฟ้าเส้นใหม่สายสีเหลืองและสีชมพู เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและเอกชนแบบ พี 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 Net Cost ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา และยังเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าที่เชื่อมโยงถึงกัน ทั้งสายสีเขียวชมพูและสายสีเหลือง รวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จในอีก สี่ ปีข้างหน้า จะทำให้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดแสน คนต่อวันในปัจจุบัน เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนถึง สอง ล้านคนต่อวันได้ และที่สำคัญช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรได้ในหลายพื้นที่
สามสายนี้ถ้ารวมกันแล้วเนี่ย ใน area นี้ catchment area นี้เนี่ย มันมีถึงสามล้านคนที่อาศัยอยู่ และเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามของชาวกรุงเทพเลย ไม่แค่นั้นนะครับ สายนี้เป็นสายที่ เอ่อเป็น ประชากรที่มีศักยภาพและเป็น สายที่คนที่อาศัยและทำงาน เอ่อ คือพูดง่ายๆคือเป็นคนที่จะใช้รถไฟฟ้าเป็นหลัก ผมว่าเกินเกินครึ่งของ เอ่อประชากร ก็จะเป็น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 ประชากรที่ จะใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางเป็นหลักอยู่แล้ว โครงการที่สร้างออกมาจะต้องเป็นโครงการที่มีประโยชน์จริงๆ ซึ่งหลังจากพิจารณาแล้วเนี่ยเมื่อโครงการนี้จากวันนี้ไป ประมาณไม่ถึงสี่ปีแล้วครับ ได้ใช้กันแล้ว ลองคิดว่าถึงวันนั้นถ้าได้ใช้กันแล้วเนี่ย เมื่อสมบูรณ์ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโล นั่นคือ เรามั่นใจว่า ผู้โดยสารจะขึ้นไปถึง เกือบสองล้านคนต่อวัน ล้านเจ็ดแสนเนี่ย มีแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถึงวันนั้นไม่ว่าประชากรจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ถ้าตัวเลขนี้มีจริงก็จะเป็นการแก้ไขจราจรได้ ในระดับหนึ่ง
ทางด้านผู้บริหารของบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนกล่าวว่า การเข้าร่วมในกิจการร่วมค้า บี เอส อาร์ ในครั้งนี้ ทางชิโนไทย Engineering and Construction ได้รับผิดชอบงานโยธาของสายสีชมพูและสายสีเหลือง และยังได้รับผลตอบแทนจากการร่วมลงทุนที่จะสร้างรายได้ประจำให้กับบริษัท อย่างไรก็ตามบริษัทมีความพร้อมทั้งเรื่องเครื่องมือเครื่องจักรที่จะใช้ในงานก่อสร้างไว้ล่วงหน้า สองถึงสาม ปีรวมทั้งมีกำลังแรงงานรองรับไว้ถึง หนึ่งหมื่น คน
เรามีทีมงานเรามีเครื่องมือเครื่องจักรที่พร้อมสำหรับจะดำเนินการทั้งสายสีชมพูและสายสีเหลืองในเวลาเดียวกันนะครับ ในส่วนของอัตรากำลังพลก็ไม่มีปัญหานะครับงานงานลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สิ่งที่จะใช้จะเป็นในส่วนของเครื่องมือเครื่องจักรมากกว่ามากกว่ากำลังคนนะครับเราเรามีเครื่องมือเครื่องจักรที่ที่พร้อมเรามี ฐานในเรื่องของโรงหล่อคอนกรีตสำเร็จรูปที่พร้อมพร้อมมา สองสาม ปีแล้วครับ เพราะว่าเราได้ข่าวจากรัฐบาลว่าจะมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของรัฐมาทุกๆรัฐบาลในช่วง สองสาม ปีนะครับ เราก็ง้างมือรอมา สองถึงสาม ปีแล้ว สร้างโรงหล่อคอนกรีตเสร็จมา สองสาม ปีก็จะได้ใช้เต็มที่ก็งานนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความพร้อมซิโนไทยไม่มีปัญหานะครับ
นอกจากนี้กิจการร่วมค้า บี อาร์ เอส ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เพิ่มเติมจากขอบเขตของโครงการเดิม โดยสายสีชมพูได้เสนอต่อเส้นทาง สองจุดแปด กิโลเมตร จากสถานีศรีรัตน์ไปยังเมืองทองธานี เพื่อให้บริการคนในชุมชนในพื้นที่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และคนที่จะเดินทางมาร่วมกิจกรรมที่ Impact เมืองทองธานีกว่า สิบห้า ล้านคนต่อปี ส่วนสายสีเหลืองจะขยายออกไป สองจุดหก กิโลเมตร จากสถานีรัชดา ไปทางทิศเหนือตามถนนรัชดาภิเษก และสิ้นสุดบริเวณแยกรัชโยธิน ซึ่งเชื่อมต่อกับสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ของสายสีเขียวส่วนต่อขยาย เพื่อให้เชื่อมต่อโครงข่ายได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับการลงทุนในลักษณะ พี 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 Net Cost ภาครัฐจะลงทุนค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน สำหรับงานก่อสร้างงานโยธา รวมทั้งให้งบสนับสนุนการก่อสร้างโดยสายสีชมพูให้วงเงิน สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท สายสีเหลืองให้วงเงิน สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนที่เหลือภาคเอกชนเป็นผู้ลงทุนกว่า หนึ่งแสนห้าพันสามร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นสายสีชมพู วงเงิน ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สายสีเหลืองวงเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ ล้านบาท ระยะเวลาสัมปทาน สามสิบสาม ปี สาม เดือนคาดว่าจะลงนามได้สัญญาสัมปทานภายในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ และจากการเร่งรัดจัดหาเอกชนมาดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าในช่วงที่ผ่านมา เพื่อสนับสนุนให้ภาพรวมของเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เติบโต เม็ดเงินการลงทุนจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและที่สำคัญจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับเอกชนมาลงทุนในโครงการอื่นๆของภาครัฐอีกด้วย และส่วนในช่วงนี้นะคะ เราจะไปติดตามสาระดีๆ จากการรถไฟแห่งประเทศไทยกันค่ะ
เร็วกว่าใช้ชีวิตได้มากกว่า ด้วย สี่ เทคโนโลยีเครือข่ายความเร็วที่ หนึ่ง จาก เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส One Network เร็วที่สุด แรงที่สุด ครอบคลุมมากที่สุดจาก เอ ไอ เอส
การรถไฟแห่งประเทศไทยระบุการให้บริการรถไฟโดยสารรุ่นใหม่ได้รับผลตอบรับดี โดยนายวุฒิชาติกัลยาณมิตร ผู้ว่าการรถไฟได้กล่าวถึงผลสำเร็จ การเปิดให้บริการรถไฟโดยสารรุ่นใหม่ ที่เปิดเดินรถขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ และอีสานวัฒนากรุงเทพอุบลราชธานี ซึ่งทั้งสองเส้นทางมียอดจองตั๋วโดยสารแน่นในช่วงหยุดยาวและเทศกาลปีใหม่ และวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาการรถไฟได้เปิดเดินขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่ ให้บริการประชาชนเป็นเที่ยวแรก ในเส้นทางสายใต้และสายตะวันออกเฉียงเหนือ คือขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐ หรือเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่ และขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมักคา หรือเส้นทางกรุงเทพหนองคายด้วย สำหรับประชาชนที่สนใจสำรองที่นั่งในขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่ สอบถามข้อมูลและสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ การรถไฟแห่งประเทศไทย เราจะกลับมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานพิธีลงนามสองฉบับระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรมเลอเมริเดียนจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และ His Excellency สันชาวทง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการและขนส่งกัมพูชา ได้ลงนามในบทเพิ่มเติมฉบับที่สอง ของบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการแลกเปลี่ยนสิทธิการจราจรสำหรับการขนส่งข้ามพรมแดน ณ จุดผ่านแดนอรัญญประเทศปอยเปต เพื่อเพิ่มโควต้าจำนวนรถโดยสารไม่ประจำทาง และรถขนส่งสินค้า จากเดิมฝ่ายละ สี่สิบ คัน เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน และลงนามความตกลงว่าด้วยการก่อสร้างสะพานข้ามพรมแดนแห่งใหม่ที่บ้านหนองเอียน สตึงบท เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายถือปฏิบัติในการดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานดังกล่าว